โอ๊ย
กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน
แกกล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เหรอ
ทำไมอะ โอ๊ย โอ๊ยคุณแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ไอ้ ไอ้
พี่นิก
แม่ นี่แม่จะทำเกินไปแล้วนะครับ
นี่แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนิก
พี่นิก
ค่อยลุกนะ เดี๋ยวเรื่องเนี้ย เราค่อยกลับมาเคลียร์กันนะครับ
เจ็บอะคะพี่นิก
ค่อยๆเดินนะ
นิก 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 โอ้ยอีลูกชายกตัญญู หลงแฟนมากกว่าแม่ มันเห็นผู้หญิงคนนั้นดีกว่าฉันได้ยังไงทั้งตอแหลแล้วก็ชอบรังแกฉันด้วยโอ้ยนี่ฉันเป็นแม่เขานะเขายังไม่เลือกฉันเลยอ่ะโอ้ยลูกแล้วเฮ้ย มองทำไม ไม่เคยเห็นคนโวยวายหรือไง
คุณนาคะ หนู ขอกินข้าวด้วยได้ไหมคะ
พวกแกเป็นใครเนี่ยจะมาขอกินข้าวแบบนี้ได้ไงอ่ะ
คุณนาคะ หนูอ่ะไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วนะคะ หนูปวดท้องมาก นะคะ
เออจะกินก็นั่ง
จริงเหรอคะ
อืม
งั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ ก็สวยดีนี่ มาทำงานกับฉันปะ
งาน งานอะไรคะคุณนะหนูอยากทำงานค่ะ หนูอยากทำงาน หนูอยากมีเงิน หนูอยากมีกินดีๆแบบนี้ค่ะ
ดีมาก ฉันอะมีงานให้เธอทำ
ฮะ
เฮ้ย คุณ คุณเป็นใครเนี่ย
พี่นิกไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
เดี๋ยวครับคุณเป็นใครเนี่ย อยู่ๆก็เข้ามาเนี่ย
เอ้า พี่นิกจำเบลไม่ได้หรอคะ
เบล เบลไหนผมไม่รู้จักคุณซะหน่อย
นิก นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ คือ ผมไม่รู้จักเขาเลยนะ เขาเป็นใครก็ไม่รู้อะ
พี่นิกคะ อืมพี่ผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้คือใครเหรอคะ
ฉันถามได้ยินไหมเห็นฉันเป็นอากาศเหรอ
เพิ่งรู้ตัวเหรอคะคุณพี่
คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ ผมรู้จักเขาจริงๆ ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
ปล่อยอยู่นี้นะ ไอ้ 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 ฟังผมอธิบายก่อนนะ
อธิบายอะไรอีกฮะ รู้จักกันมานานแล้วดิฮะพูดมา นี่ว่าคบกันมานานแค่ไหนนิก
ไอ้ผมไม่รู้จักเขาจริงๆนะเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ก็โผล่เข้ามา
พี่ๆคะเบลไม่ได้มารบกวนใช่ไหมคะพอดีว่าเบลเนี่ยลากกระเป๋ามาเพื่อนอนที่นี่เลยนะคะเนี่ย
ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไงแล้วขนของมานอนที่นี่เนี่ยแปลว่าอะไรนิกฮะมันไม่ใช่แล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้
อุ้ยพี่ไอคะพี่ไออย่าเข้าใจผิดไปนะคะเบลกับพี่นิกเนี่ยเราสองคนไม่เคยเจอกันจริงๆค่ะแต่ว่าพอเจอพี่นิกแล้วเนี่ยก็รู้สึก spark มากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เรียกแฟนฉันว่าพี่นี่ยังจะบอกว่าไม่รู้จักอีกเหรอนิกนี่คุณยังจะหาว่าฉันเข้าใจผิดอีกเหรอ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ ผมไม่รู้จักเขาจริงๆนะ ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแล้วมันโผล่มาแบบนี้ได้ยังไงนิกพูดสิ
<laughs> พี่นิกคะพอดีว่าบ้านเบลมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแม่ของพี่นิกเนี่ยก็เลยอยากให้เบลมาพักอยู่บ้านพี่นิกสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
เดี๋ยวนะ แม่ผม บอกให้คนมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ทำอย่างนี้ได้ไงอะ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ แม่จะบอกอะไรให้นะ เบลเนี่ย เขาเป็นว่าที่ภรรยาของแกเลยนะเป็นคู่หมั้นของแกอะ
คู่มั่น นี่ คู่มั่นเลยแม่ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะ
ก่อนที่ปู่แกจะเสีย เขาเลือกเอาไว้ให้เองเลยนะ แม่อะก็ทำอะไรไม่ได้
ไม่รู้แหละ ยังไงนะผมก็ไม่ยอมมั่นกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาดเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะแม่
แล้วจะให้ฉันทำยังไง ก็ปู่แกเขาสั่งไว้แบบนี้ อยากเป็นหลานอกตัญญูหรือยังไง แต่แกอย่าลืมนะว่าในพินัยกรรมเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้ว
แม่ไม่ว่าแม่จะพูดยังไงก็แล้วแต่นะผมจะไม่ยอมมั่นกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาดแม่รีบไปทำเรื่องยกเลิกการมั่นให้ผมเลยนะแล้วก็พาผู้หญิงคนนี้กลับไปได้แล้วแม่
เนี่ย ถ้าอยากจะยกเลิกนะก็ไปยกเลิกกับปู่แกที่หลุมศพโน่นฉันตัดสินใจไม่ได้หรอก แค่นี้นะเสียเวลาช้อปปิ้งขนมเตรียมรถ
แม่ แม่
พี่นิกนี่มันหมายความว่ายังไงแม่คุณพูดอะคืออะไรฉันไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ไม่รู้แม่คิดอะไรอยู่ของแม่อยู่เนี่ย
แต่พี่มีคู่มั่นผมมันเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ฉันไม่โอเคนะไล่มันออกจากบ้านเลยพี่นิกฟังฉันสิ
ไอ้ ปล่อยผมสักทีเถอะนะ
โอ๊ย โอ๊ย
เอ้ยคุณ คุณผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คุณ
พี่นิกคะ พี่ไม่ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณปู่ก็ได้นะคะ งานแต่งของเราสองคนอ่ะ ก็ยกเลิกไปก็ได้ พี่กับพี่ไอก็รักกันขนาดเนี้ยเบลไม่อยากเป็นตัวกลางทำให้พวกพี่ต้องแตกแยกกันหรอกนะคะ แต่ว่าขอให้เบลได้พักอยู่ที่บ้านนี้สักพักหนึ่งนะคะ นะ นะ
หยุดร้องได้แล้วนะ ผมขอโทษแล้วกันผมไม่ได้ตั้งใจที่จะต่อว่าคุณแล้วก็ทำร้ายอะไรคุณเลยนะ หยุดร้องได้แล้ว แค่นี้ผมก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ เบลนอนที่นี่เลยนะคะ
ตามใจคุณเลยแล้วกัน ที่บ้านหลังนี้มีห้องนอนหลายห้องอยากจะนอนห้องไหนก็เลือกเอาเองเลย
นอนห้องไหนก็ได้เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เบลนอนห้องพี่นิกได้ไหมคะ
เฮ้ยนี่
นิกนี่มันอะไร ถ้านางนี่มันเป็นคู่หมั้นคุณอะแล้วฉันคือใคร นี่จะให้มันเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วจะนอนห้องไหนก็ได้อีกอะนี่คุณเห็นฉันเป็นอากาศเหรอนิก
ไอ้ไอ้คุณใจเย็นก่อนนะ
ไม่ต้องคุยกันแล้ว
ไอ้ไอ้
พี่นิก
พูดอะไรของเธอเนี่ยไอ้
พี่นิก พี่นิกบอกแล้วนะว่านอนห้องไหนก็ได้อะ ฮัลโหลค่ะคุณนา พี่นิกเนี่ยยอมให้เบลนอนที่นี่แล้วนะคะ ต่อหน้าไอซ์เลยค่ะ
จริงเหรอ ไอ้มันคงโมโหอกแตกตายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โมโหจนหน้าแดงจนม่วงไปเลยค่ะ คุณนะคะ แต่ว่าไอซ์เนี่ยคงจะต้องเตรียมตัววางแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มแผนสองได้เลยค่ะ
ได้จ้ะพรุ่งนี้น้าจะให้ความร่วมมือเต็มที่เลย
ผมยืนยันนะครับว่ายังไงผมก็ไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด
ดีมาก รู้ใช่ไหมว่าต้องทำไงต่อ
ครับคุณไอซ์